ก่อนการใช้งานโปรแกรมนะครับ เราก็ต้องมาตั้งค่าในเกมปังย่าก่อนนะครับ ซึ่งการตั้งค่าของเกมปังย่า เราต้องเล่นเป็น power bar เล็กนะครับ ถึงเราจะกดสปิน ได้นะครับ เริ่มที่ power bar เล็ก เราต้องติ๊กของขนาด power bar เนี่ยครับ ติ๊กออกนะครับ จากนั้น เราต้องให้ power bar อยู่ตรงกลางนะครับ ก็คือเราต้องติ๊กถูกตรงนี้ครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ การตั้งค่าเมาส์นะครับ เราต้องติ๊กออกนะครับ ถ้าเราติ๊กถูกปุ๊บ เมาส์ของเราก็จะเคลื่อนออกไปข้างนอกไม่ได้นะครับ มันจะติดนะครับ เราต้องติ๊กออกแบบนี้นะครับ สังเกตว่าเมาส์ของเรา จะออกไปได้แล้วนะครับ โอเค ซึ่งการตั้งค่าก็ในเกมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ครับ สำหรับตัวโปรแกรมนะครับ จะมี การตั้งค่าอยู่ไม่กี่ส่วนนะครับ ซึ่ง การตั้งค่าแรกก็คือการตั้งค่าการใช้ ออกลาย power bar เล็กหรือ power bar ใหญ่นะครับ เพียงเราแค่ติ๊กตรงนี้หรือติ๊กตรงนี้นะครับ และหลังจากนั้นอันที่สองก็คือ ตั้งค่าตัวโฟลเดอร์ เกมนะครับของปังย่านะครับ ให้เราเลือกไอ้ปังย่าแล้วก็ Capture นะครับ แบบนี้นะครับ สมมติว่าในได้ดีมาที่ปังย่านะครับ เลือก Capture ตรงนี้นะครับแล้วกด Select Folder แบบนี้ แล้วกด ออกโปรแกรมแล้วก็เข้ามาใหม่นะครับ ต่อไปนะครับ การหาองศานะครับ ซึ่งการหาองศาจะมีด้วยกันสองแบบด้วยกันนะครับ ก็คือ Capture จากในหน้าจอเกมนะครับ แล้ว โปรแกรมก็จะทำการมาแสดงผลตรงนี้ แล้วเราก็ทำการจิ้มเลือกปลายลูกศรนะครับ เราก็จะได้องศานะครับ ที่การนี้ง่ายนะครับ กับอีกแบบหนึ่งคือ เราหันไปที่มุม ศูนย์กับมุม เก้าสิบ นะครับ เดี๋ยวเริ่มแบบแรกก่อนนะครับ แบบ Capture หน้าจอนะครับ ให้เรากด เอฟ สิบเอ็ด นะครับ โอเค แล้วเราก็ทำการจิ้มตรง จุด ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ เราก็จะได้องศาอยู่ที่ สามสิบจุดเก้า นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรา ลองมาคำนวณใน ตาราง Excel กันดูนะครับ เราใส่ระยะหลุมนะครับ เป็นระยะระยะหลุมจริงนะครับ แรงลมเจ็ด องศา สามสิบจุดเก้า นะครับ เป็นลมส่ง ลมส่งเราให้ลายที่ ลายที่ ห้าจุดศูนย์สี่ ซึ่งเป็นลายหารสี่นะครับ ของเราใช้เป็น พี บี เล็กนะครับ ห้า เล็ก เราติ๊กแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวครับ หลังจากนั้นเวลาเราออกลายเราก็ไม่ต้องไปติ๊กตลอดนะครับ ห้าจุดศูนย์สี่ สปิน สิบเอ็ด นะครับ สังเกตว่าเราใส่ลายไปแล้วแล้วมันหายไปนะครับ ครั้งแรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราทำการใส่ลายอีกครั้งนะครับ ครั้งต่อไปก็จะไม่เปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วเราก็ออกไปเลยครับ เดี๋ยวเราต้องใช้โปรแกรมขยายหน้าจอก่อนนะครับ เราต้องเอาเส้น สีน้ำเงินนะครับ ไปทับตัวสีดำ ให้มันได้แบบนี้ครับ ทับเส้นสีดำของขอบ เสาธงด้านขวามือนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาดูแรงตี แรงตีที่ สองห้าสามจุดแปด ครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปเรามาหาลมแบบมุมศูนย์กับมุมเก้าสิบนะครับ โดยที่เรา เราเลื่อนไปที่ มุมใดมุมหนึ่งครับ ในที่นี้ผมเลือกไปที่มุมเก้าสิบนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับ โอเค ตอนนี้ ผมได้มุม เก้าสิบ แล้วนะครับ ทีนี้ ผมก็เอาเมาส์ไปชี้ตรงเสาธงนะครับ ตรงหลุมนะครับ พูดผิดนะครับ แบบนี้นะครับ ให้ห่างประมาณหนึ่งพิกเซลของ ของตัวสามเหลี่ยมนะครับ แบบนี้นะครับ พอเราหามุมตรงนี้ได้แล้วเราเราดูตรงไอ้มุม เก้าสิบ ก็คือ ตรงนี้นะครับว่ามันจะได้กี่องศานะครับ แต่ถ้าเราหามุมศูนย์ให้เราดูตรงนี้นะครับ ว่ามันได้กี่องศานะครับ โอเคผมได้แล้วครับ ผมได้ แปดสิบสี่จุดศูนย์หก นะครับ โอเคผมก็มาใส่ แปดสิบสี่จุดศูนย์หก นะครับ เพื่อความชัวร์ดูอีกรอบหนึ่ง แปดสิบสี่จุดศูนย์หก ครับ โอเค จากนั้นเราก็ออกลายนะครับ เป็นลม ลมส่งนะครับ ก็สปินสิบเอ็ด ให้ลายไปที่ สองจุดแปดเก้า สปินสิบเอ็ด เราเลือกหลังหรือหน้าก็ได้ครับ ถ้าเลือกหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค แต่ถ้าเราใส่ curve ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ curve ให้ดูนะครับ ปุ๊บ แบบนี้นะครับ ถ้าใส่สิบเอ็ด มันก็จะไป curve ทางขวา สิบเอ็ด นะครับ แต่ถ้าเราใส่เป็นลบ มันจะ curve ซ้าย สิบเอ็ด นะครับ ผมเอากลับมาเหมือนเดิมนะครับ สังเกตเราให้ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ว่า spin เท่าไหร่ curve เท่าไหร่ สิบเอ็ด นะครับ curve ศูนย์นะครับ โอเค ตอนนี้กด Smart View เข้าไปนะครับ แล้วก็ออกลายนะครับ ดูหน้าจอซูมของผมนะครับ ให้ลายไป ให้เส้นนะครับ เส้นสีน้ำเงินนะครับ ให้มันทับกับ ตัว ตัวขอบธงสีดำนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ยิงไปเลยครับ ระยะ สองห้าเจ็ดจุดหก ครับ ลงเช่นกันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาหา พี บี ใหญ่กันนะครับ ปรับเป็น พี บี ใหญ่แล้วก็ปรับตรงตัวคูณหนึ่งนะครับ โอเค ผมจะผมชอบ ผมชอบหาองศาแบบ capture ครับ มันง่ายกว่าครับ ลมหนึ่ง องศา ยี่สิบแปดจุดสี่สาม นะครับ นี่นะครับ ยี่สิบแปดจุดสี่สาม จากนั้นออก เดี๋ยวผมจะดังสปินสามสิบนะครับ ก็คือโอให้ลายไปที่ หนึ่งจุดศูนย์ เลย อ๋อผิดครับ ให้ลายไปที่ ศูนย์จุดสี่แปด นะ ศูนย์จุดสี่แปด พี บี ใหญ่นะครับ สปินสามสิบ นี่ออกลายแบบ พี บี ใหญ่โอเค ให้มันทับขอบธงแบบนี้นะครับ แล้วก็ตีไปเลย อ่า สองสี่แปดจุดสี่ นะครับ สองสี่แปดจุดสี่ครับ การออกลาย การกดสปิน ก็ประมาณนี้ครับครับ ต่อไปก็จะเป็นการหาลูกเอียงแบบพิกเซลนะครับ เดี๋ยวเราตีไว้ก่อนนะครับ จดระยะ หนึ่งเก้าสองจุดศูนย์ห้า เก้าสองจุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดห้าสี่ ลมห้า ตรงนี้เราก็หาองศาปกติไปนะครับ ผมชอบชอบหาองศาแบบ capture ครับ มันง่ายดี โอเค ผมได้องศาที่ สิบสี่จุดสองสาม นะครับ สิบสี่จุดสองสาม ทีนี้เราหา หาลูกเอียงก่อนนะครับ อ่า ไม่ใช่หาจุดสมดุลของลูกเอียงนะครับ ให้เรากดสปินเก้าไป ทีนี้ ดูตรงหน้าจอซูมนะครับ เราก็ให้ให้เส้นน่ะมันอยู่เส้นของลูกกอล์ฟตรงนี้ครับ เส้นตรงเนี้ยให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ พอเรากดสปินเก้าปุ๊บ เราก็หาว่ามันตรงไหนมันอยู่กลางตรงสีเขียวนะ ผมหาละเจอละ ประมาณนี้นะฮะ อยู่ตรงกลางปุ๊บ เรากด capture จากนั้นเราก็เราก็ก็ดูตรงนี้จะเป็นพิกเซลครับ เราก็ดูว่าพิกเซลมันเท่ากันเปล่า ของตัวตัวที่มันใกล้ที่สุดแล้วกันเนาะ พิกเซล ยี่สิบเจ็ด ฝั่งซ้าย ยี่สิบเจ็ด ฝั่งขวา ยี่สิบหก ใช่ไหมฮะ พอมันไม่เท่ากันปุ๊บ แล้วขยับมาหน่อยหนึ่งฮะ พยายามหา แล้วก็ดูใหม่ครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สิบแปด โอเค เราก็จะได้จุดสมดุลแล้วนะครับ ก็คือพิกเซลฝั่งนี้ที่มันอยู่ใกล้กันนะกับฝั่งนี้มันเท่ากัน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด อ่ะเราดูจากที่สอง สิบแปด สิบแปด มันเท่ากันแล้วครับ ทีนี้เราก็หาพิกเซลได้เลยนะครับ วิธีการหาพิกเซลเราก็ capture ให้ลูกให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เรา ผมจะ capture เฉพาะตรงนี้ไปนะเดี๋ยวรอร้อยตรงนี้ไปก่อน อ่ะกด capture ได้เลย ให้เราทำการติ๊ก ติ๊กตรงตรงเนี้ยครับ ติ๊กตรงลูกกอล์ฟ ถ้า ถ้าเส้นหยักมาจากด้านไหน ให้ติ๊กตรงนี้นะครับ อ่า ติ๊กตรงพอดีกับตรงที่มันเป็นหยักนะครับ ติ๊กไปเลย อ่า จะสังเกตเห็นว่าพิกเซลตรงเนี้ยมันได้เก้าละ แล้วเราติ๊กไปอีก มันได้สามสิบหกละ มันจะรวมให้อัตโนมัตินะครับ ทีนี้เราทำการติ๊กผิด เราก็ทำการล้างใหม่ก็ได้ครับ ติ๊กใหม่นะครับ เก้า สามหก ครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าถ้า อ่า พิกเซลอ่า ขอบมันมันมันมาจากด้านไหนนะครับให้เราติ๊กพอดีนะกับกับกับลูกกับหยักนะครับแต่ถ้า มันมาอีกฝั่งหนึ่ง ให้เราติ๊กตรงนี้ครับ ก่อน ก่อนที่มันจะเป็นรอยหยักนะครับ ติ๊กไป แบบนี้นะครับ ทีนี้เราเอาแค่ฝั่งเดียวพอครับ เพราะว่าสูตร เราเขียนสูตรใน Excel ให้มันไปคูณสองกันอยู่แล้วนะครับ มันได้ห้าสิบสองเนาะ เราก็มาใส่ตรงนี้ครับ ห้าสิบสองตรงนี้แล้วแต่สูตรคำนวณของ Excel ของของของแต่ละคนนะครับ พอเราได้ ผลรวมของ Excel ปุ๊บ เราก็หาองศานะครับ ซึ่งองศา ให้เราเอาเมาส์ไปชี้ตรงตรงตรง ตรงหลุมนะครับแล้วเราดูองศาที่ศูนย์นะครับว่ามันได้กี่องศานะครับ ผมก็เอามาไปชี้ดูนะครับ มันได้ เจ็ดจุดสามห้า นะครับผมก็ใส่ไปเลย เจ็ดจุดสามห้า แบบนี้นะครับ จากนั้น ก็ดู ดูว่ามันเอียงไป หนึ่งจุดหกเจ็ดหก นะครับเราก็จะได้ลูกเอียงละ ทีนี้ ก็ดูว่ามันเอียง เอียงตามลมหรือเอียงสวนลมนะครับทีนี้มาดูลูกกอล์ฟ เนี่ยมันเอียงไปทางขวาใช่ไหมฮะอย่างเงี้ย เทไปทางขวานะฮะ แล้วลม ลมก็ไปขวาแปลว่าไปตามลมถ้าไปตามลมให้ใส่ตัวนี้เป็นบวกนะครับแต่ถ้า มันมันสวนลมให้ใส่เป็นลบนะครับ เสร็จแล้ว ผมจะใช้ไม้หนึ่งดังนะครับ มันลม ลมทวนนะครับก็ ให้ลายไปที่ หนึ่งจุดหกเจ็ด นะครับ หนึ่งจุด หกเจ็ด นะครับ แล้วก็สปิน สิบเอ็ด นะครับ อ่าผมให้ลายแบบ Smart View โอเค ลายถูกต้อง เช็คทุกคนเรียบร้อยโอเคหมด ตีไป สองสามสามจุดแปด นะครับ ครับ สำหรับการใช้งานโปรแกรม การหา องศาการออกลายการหาพิกเซลการหาสมดุลก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ